เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอะลุง ฮะโอ้ลมหายใจสดชื่นโอ้เปล่าโอ้ ช่วยกูที ฮะเฮ้ย โอ้ช่วยป้าด้วยโอ้แกก็ไม่ไหวว่ะ ป้าอ้าว อ้าวพลังอ้าวโอ้กูไม่ไหวแล้วไม่ได้แปรงฟันเลยอ่ะ โอ้ลมหายใจของคุณมันทำให้ผมหมดแรงแล้วโอ้ น้ำตาล เต้า ลุงบอกโอ้ปล่อยกูไปเถอะโอ้ลุงโอ้ ดูยายคนนี้นะ บ้า โอ้เต็มหน้าเลยหลาน มาโอ้กูหลับแล้วโอ้กูหลับก็ได้โอ้ กูดูอะไรอยู่เนี่ยมึงเป็นอะไรกัน นะเป็นอะไรกัน โอ้โห ผมทรงใหม่นนน้ำกุย <laughs> รอบนี้ได้ทรงพี่มาร์ทมาวะบุมริมบุมริมลอมลอมริมลอมลอมริมลอมลอมบุมอ่ะนี่บอกตรงนะมึงตัดทรงอะไรกูอีกแล้วสวัสดีครับเพื่อนครับพี่ครับผม EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยทรงผมกูเนี่ยวันนี้มีมีมมึงหายไปกี่เดือนแล้วเนี่ยฮะเอากลับมากลับมากลับมาพวกเราอย่าลืมฝากกดไลค์ถึง 5,000 ไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผม บิมริมลอมลอมริมลอมลอมริม
วันนี้มีมีม
5สัญญาณเตือนว่าแฟนคุณกำลังนอกใจ 1. เขาไม่ถามคุณเลยว่าวันนี้คุณกระพริบตากี่ครั้ง ฮะเอาแล้วไงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้คุณใส่กางเกงในสีอะไรฮะเขาไม่สนใจว่าวันนี้คุณกินข้าวกี่เม็ดเขาไม่เคยรู้เลยว่าบ้านคุณมียุงกี่ตัวเขาไม่เคยนับขั้นบันไดบ้านคุณถ้าคุณมีแฟนอาการแบบนี้แสดงว่าเขากำลังนอกใจคุณอยู่ทำใจและเตรียมหาแฟนใหม่ซะ ไปไหนก็ไปวะอะไรคือ bad boy วะระหว่าง good boy กับ bad boy ชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบ bad boy นิสัย good boy ค่ะฮะเป็นยังไงวะสมการอะไรวะมึงมาแก้ให้กูฟังหน่อยดิกูงง
Women.
พรจากไคเซอร์ฮะ ฮะ ฮะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหนายพลไกเซอร์กู กินกุนเชียงนะครับ คนเยอรมันกินกุนเชียงนะเนี่ย กูว่าตรวจเยี่ยวดีกว่านะอะไร ฮ่อ เจี๊ย ครัวบักต่อย ซิมบี้หลอกหลอนทุกวีทุกวันอันนี้อะไรวะเนี่ยหมาแม่งมองแสดงว่านั่นคือมึงแน่ๆเลยเนี่ย ดูไงน้องเป็นนักแสดงนะครับเฮ้ยเชี่ยแม่งอูชีสเกียว6นี่มังกี้ดีเคอร์เลตแกทำให้ฉันโง่ไอ้มังกี้ดีเคอร์เลตมึงมาผิดเรื่องมาเนี่ยฮะอันเนี้ยเมื่อเธอบอกทำได้หมดทุกอย่าง 1,500 ทำได้ทุกอย่างค่ะกำจัดลูฟี่หมวกฟางให้หน่อยดิโอ้โห เอาหน่อยดิไปจัดดูฟี่หน่อยดิทำไมมันตื้อตื้อทำไมมันตื้อตื้อตื้อโอ้ดูคนนี้ยิ้มดิยิ้มแบบรู้อ่ะ ถ่ายรูปไม่เปิดเลนส์ด้วยเนี่ยว้าวเราใจ อยากถามผู้ผลิตว่าลืมใส่ไส้เหรอคะเพราะราคา5 บาทเองฮะ เฮ้ย สงสัยเครื่องที่มันทำเนี่ยอาจจะรีบไปหน่อยโคตรสวยเลยวิธีขอโทษแฟน เอ้ยอยู่ไหนวะเอ้ยไม่เห็นพี่เลย ไอคนข้างล่างในเมียกูชัดๆเลย อากาศวันนี้ แม่งกูนี่เป็นโกดไรเดอร์เลยอะโอ้โห แม่งเป็นดูแฟลตแล้วตอนนี้ ร้อน เครียดและนี่คือรูปสุดท้ายนะครับคือหน้าแม่งไปแล้วนะไม่ ฟืนอะฟืนไม้อะฟืนจากต้นไม้ใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยมันได้มีเป็นร่องรอยที่โดน ขวานจามนะครับเนี่ยกูพยายามชวนพวกมึงไปทางนี้นะโอ้ย อะไรกันนี่เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าจะโดนฟิลเตอร์บาดฟิลเตอร์บาดพระบาดเนนเนี่ยบาดพระอะไรนะมึงเป็นอะไรกับพระคแมป๊อป เฮ้ยคแมป๊อปว่ะ เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย วู้ วู้วู้วู้ ว้าวเอาไปเลย5ว้าวเลยว้าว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  ตอนนี้มีกลุ่มผู้คนไม่หวังดีต่ออาจารย์ไนท์แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มลูกศิษย์ตัวจริงโปรดพิมพ์คำว่าคือหรือเพื่อยืนยันตัวตน <laughs> มึงอย่าบอกว่ามีคนพิมพ์นะ คือลือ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  เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย คือลือคือลือคือลือเลยอะคือลือคือลือกลุ่มนี้ต้องมีรีวิวคลิปแยกนะครับ <laughs> คือลือเหี้ยเดี๋ยววะ
การที่เรามาเชื่อมจิตบนโลกใบนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเชื่อมเหล็กเชื่อมอลูมิเนียมแล้วมันไม่รวย
อ๋อ
ก็เลยมาเชื่อมจิต เพราะว่าคนสมัยนี้หลอกง่าย พ่อบอกว่าให้ทำท่านี้ ไม่รู้ทำไมให้ทำท่านี้
เครื่องย้ายพริกตายังไงอ่ะเฟี้ย
แต่มารู้ทีหลังพ่อกูชอบดูดราก้อนบอลก็เลยให้ทำท่านี้
นี่พ่อเป็นแฟนดราก้อนบอลแน่เลยอ่ะ
ฝากถึงไปถึงรายการโหนสิงสาด้วย
จริงกูรู้แล้วทำไมถึงทำท่านี้พ่อนี่น่าจะเป็นแฟนคลับดราก้อนบอลอัศจรรย์ค่ะทุกท่านเห็นแสงสีขาวรอบๆศีรษะของท่านสององค์ไหมคะเยี่ยเคเลยอะค่ะเพราะกล้องปรับแสงที่มาจากกระจกด้านหลังคือแสงออร่าแห่งธรรมค่ะท่านโอ้ว้าว ว้าวกูยืนเลย หลอนสุดยอดไปเลยครับท่านอาจารย์น้องไนท์ ตบแปะ กูเชื่อมแบบ โต้กลับทุกคำครหาแอดมินไม่มีใครได้เงินฮะ แอดมินไม่มีใครได้เงินร้องไห้เนี่ยแบบนี้
คลิปนั้นคุณก็ไม่ยอมล็อกคุณแล้วเรามาบอกว่าเราอ่ะหากินกับเด็กผลประโยชน์เลยนะ 70 กว่าคนอ่ะ
มี 73 คน ไม่มีครับแม้แต่สตางค์เดียวนะไม่มี
แล้ว
ศึกชี้ชะตาของแอมบาบอท คุณนะเนี่ย โอ้ robot โรโบคอปนวัตกรรม กูหลอนก่อนนอนเลยนี่คนบุกเบิกคนคิดค้นหลอดไฟคนคิดค้นคอมพิวเตอร์คนคิดค้นรถยนต์คนคิดค้นเว็บโปรโอ้ว้าว thank you thank you I love you thank you แบบนี้เลยคนสุดท้ายอ่ะถึงกระป๋องสาธุ69ให้กับคนสุดท้ายเดี๋ยวนี้เลยพวกมึงผิดตรงไหนอ่ะสาวงงโดนใบสั่งส่งถึงบ้านถ้าเราดูจากรูปแล้วเนี่ยอ๋อนั่นเป็นลูกกระบะคันนี้เนี่ยอ๋อ แม่งไฟแดงตรงนี้ไง <laughs> ไม่ต้องงงไฟแดงไงเอาไป500เขาเชิญพบมหกรรมแข่งขันกีฬาผีสัมพันธ์ฮะอะไรวะ เฮ้ย แทนแทน โอ้น้ำมันดีเซลแน่เลยอะนะครับคบเพลิงนะถึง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 ละกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษอะไรไปตรวจเยี่ยวเหอะนักกีฬาต้นฉบับมาเองเอาไปเลยเต็ม10คะแนนนะ โอ้โห กูโดนอีกแล้วโอ้ ไอ้ยะกลัวคุณต่อย กลัวคุณต่อยต่อไปกระจกหกเหลี่ยมต้องมาแล้วกระโดดเลยครับอ๋อนะครับน่าจะเป็นการสาธิต อ๋อตั้งท่าให้ถูกนะในการกระโดดน้ำเนี่ยนี่ตั้งท่าดี ฮะ <laughs> ไอคนนี้บอก <laughs> หลอนอะไรวะเนี่ย บรรลัยการช่างเปิดทางนี้ค่ะเฮ้ย เดี๋ยว งงว่ะอันนี้ได้เป็นระบบ double lock นะครับก็คือล็อกซ้ายล็อกขวาได้นะแต่ว่าตอนเปิดเนี่ย กูว่าเราควรเชื่อที่คนเขียนไว้นะบรรลัยการช่างจริงๆเฉพาะรถจักรยานยนต์เฮ้ยว้าว โหควรเทเลยอะค่ะช่องแค่นั้นนะพี่ไม่เอะใจเลยเหรอโอ้กูรู้เลยเนี่ยกับรถ น้องยศไร
ดึงทำไม
ฮะ
ผมอยากฝึกด้วยครับ
ดึง
น้องเดินมาเองดิเขากำลังฝึกกันเลย
ฮะ
ไม่รู้อะว่าอยู่ตรงไหนอะผมไอ้นี่ผม
มันอยู่ลานในน้องลานในลานใน
ลาใน
ลานฝึกประชาชนน่ะพี่
ฮะ
น้องตั้งชื่อแบบพันเอกงี้น้องยศอะไรเอาดีๆยศอะไร
ของพันเอกสิบเอก
ฮะพันเอกสิบเอก10
ดึง
20 30 40อยู่ง่ายๆอุ้ยแซ่บ อ๋อกินผักนะครับกับน้ำพริก แซบ ตาย นะครับเอากินน้ำ <laughs> โอ้ แม่โอ้ แซบอีกแล้วโอ้ กินน้ำนี่ก็ได้วะ อร่อย ฮะ อยากฆ่าแมลง มึงตายเหอะขนาดนี้แล้วหลอนก่อนนอน เฮ้ย เหลืองอีกแล้วมั้งเนี่ย อ๋อแม่งเป็นปลา เนี่ยเป็นน้ำเนี่ยอ๋อนี่ไงปลาจริงด้วยอย่างแว็บแรกมันคือปลาเสียงจากหอย
จะรบกวนกรรมการฟังเสียงของแอเรียลได้จากในเปลือกหอยได้เลยค่ะ
เชี่ย จริงเหรอ มีในหอยนะ อะไรเป่าแต่ เซ็นเซอร์ด้วยนะมันจะมีแอเรียลอยู่ในหอยพวกนี้ได้ไงวะอู้กูก็โง่นะวิธีเปิดกล่องนมที่ถูกต้องลุงนี้ทำไปตั้งนานแล้วทำการแงะนะครับอ๋อแงะปลาย อ๋อนี่ไงมันจะไอตรงเหลี่ยมอ่ะมันจะแบะปลายนะครับแฟบอ๋อ โอเค เสร็จแล้วเราก็เท อ๋อเราแหวกด้วยนะ อ๋อนี่ไงเราแหวกมามันจะเป็นเมื่อจะงอยอ๋อมันจะงอยอย่างนี้ อ๋อ เป็นจะงอยอย่างนี้นะ แล้วก็ตัดปลายมันออกอ๋อนี่ไงมันจะได้แบบเทง่ายนะครับแล้วเราก็เทเลยนะ แล้วก็โอ้ กูดูอยู่ต้องนานหน้าเหมือนจนสับสนต้นสกัดต้องมาเฉลยเฮ้ยเชี่ยโคตรเหมือนเลยอะเฮ้ยนี่เหมือนหมดแล้วอะเฮ้ย ใครเป็นใครกันเนี่ยวะและแฝดคนละฝาของคุณมัมก็คือ คนนี้นี่ แทน เหมือนอย่างคนเดียวกัน A Terra Soccer World Tournament
到他脚下，
เฮ้
上了巴西，
ยเดี๋ยวทำไมมัน
哇！
นักบอลแปลกๆเนี่ย
关键时刻上演精彩扑救，
โอ้โหแม่งเปิดบอลว้าวเนี่ยส่งปีกขวา
漂亮的直飞球，
แล้วก็ยิงโอเปิดอีก
挥着跃起，
มงโอ้โหชนคาน
可惜啊，球击中门楣，
ซ้ำแล้วก็เรียบ
没问题了，
โอ้เป็นประตูครับ
两球领先，他们可以踢得更加轻松了。
โอ้ โอ้
他的门前嗅觉非常灵敏，绝对不会放过进球机会的。
ขวาเด้อ โอ้ โหขาวจั๊วเลยหลังโอ้โห
在我看来，这就是纯粹的猎手本能，不是说他射门有多好，而是说他解读跑位的。
บอลคนนี้ ส่งไม่เหี่ยวบอกโอ้ มึงเอาเกมอะไรมารวมกับเกมอะไรวะงงหมดละขึ้นรถทัวร์เจอผู้โดยสารเหยียดเท้ามาแบบนี้ทำไงดีเฮ้ยผู้โดยสารข้ามึงยามเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยอย่าจอดรถขวางประตูคิมจะไม่ทนบ้านท่านคิมสาขาไทยแลนด์ไงมึงอย่าจอดขวางนะคิมจะไม่ทนแล้วกดปุ่มใครเขาสรรหาจอดตรงนั้นน่ะโห เหมือนแม่งแค้นน่ะแล้วก็ดึงขวดน้ำออก ใหญ่มากเลยนะเนี่ย <laughs> อะไรวะ
ขอทาแป้งหน่อย
เฮ้ยทาแป้งสงกรานต์เก็บตก
นี่
เฮ้ยแป้งนะนี่
กินข้าวกับอะไรทำไมน่ารักเลย
ว้า อดแดกสิมึง เย้ ชวนฟังเพลงให้กำลังใจในการใช้ชีวิต
ต้องหา
เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย อย่าบอกนะ น่าจะเกี่ยวกับแคสเปอร์แน่ๆเลย เอาตรงนะกูอยากไปเกาหลีเหมือนกันนะกูอยากไปกินแบบปิ้งย่างอะไรเงี้ยที่เกาหลีเห็นก็บอกว่าอร่อยนะแต่เข้ายากยิ่งหน้ากูด้วยนะแบบเนี้ยหน้าอย่างเงี้ยเขาล็อกเลยนะรู้ป่ะไปตมกูก็ริมลำลำริมลำลำริมลำลำรุเมื่อยายของฉันบ่นว่ากูละไม่อยากจะพูด โอ้โหยาย นี่ไม่ค่อยอยากพูดเลยเนี่ย นะครับยายข้างบ้านนะ หรือไม่ก็ยายเราด้วยเนี่ยแบบนี้ไม่อยากพูดเลยแล้วแม่งได้นะอันนี้อะไรวะเป็นรูปป่านะ
ถ้าเป็นพี่สมาร์ทแล้วก็ต้องพาเรากลับหมู่บ้านได้แน่ๆ
อะ เป็นป่า
โลมาไม่เสร็จแล้วนะครับ
แม่งเอ้ยไอ้สัสอีเวนนี่กูสาแบบเอาไม้แคะหูแคะออกไปแล้วได้แล้วด้วยเอาครัวคุณต่อยกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลย เธอรัก เฮ้ย โว้ เซนเซอร์ด้วย โอ้โห โอ้ เอาที่สะดวกนะจ๊ะฮะเฮ้ยนี่มึงว่างมากเลยเนี่ยมึงขับได้ไงวะมึงโคตรเก่งเนี่ยมึงเก่งมากมึงทำอย่างนี้ได้เนี่ยเวลาว่างจากการขาย คุณนะเนี่ยโอ้ใช่เลยอ่ะที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่เธอนะขี้หึงเกินขยันเกินเมาไม่ขับเดินกลับก็ได้ เฮ้ย ไฟแดงอ๋อติดไฟแดงด้วยเหรอ อ๋อนี่คือการติดไฟแดง นี่ไม่ได้เอารถมา แต่ติดไฟแดงได้นะเอาไฟเขียวแล้วไปแล้วโอเค ดีว่ะนอนเถอะนะนี่ขนาดยังไม่ได้ขยายเงาพันล่างเลยนะเนี่ยอุ้ย ล้มแล้วเหรอแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอฮินาตะยังใช้เวลานานกว่านี้อีกเหรอ ว้า952 หมื่นล้นช่างแบง ปั๊มอยู่ไหนวะเนี่ยแต่ ลิ้นแม่งพันกันแต่ถ้าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่น่าใช่แบบนี้นะส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้มากกว่าเนี่ยก็จะมีเนี่ยเหล้าขาวอยู่ด้วยนะครับไม่เชื่อโมไปส่งน้ำพารับวันสงกรานต์กันเอ้ย จีสัสคไรเฮ้ยกี่ศาสนาวะเนี่ยกูงงหมดแล้วตอนนี้เนี่ยชอบมากเลยทำถึง
เงินก็บ่มี มีแต่เส้น ตกแรงมากินเหล้าแล้วก็เต้นเมาแล้วก็เต้นเมื่อยแล้วก็เต้นเต้นไปเต้นมาก็นึกว่าคนเสียเส้น
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ยอดมนุษย์ บอกแล้วรอบหน้าถ้าจะเล่นนะต้องเช่ากระบะแหละปีหน้าได้เวลาฮีโร่สมัยเด็กผมชอบเอเลี่ยนเอ็กมากผมอยากเห็นวิดีโอเกี่ยวกับเขาเลยพิมพ์หาว่าวิดีโอเอเลี่ยนเอ็กจากนั้นวัยเด็กของผมก็พังทลายเลย เรียบร้อยเลยอ่ะพังจริง นะ มึงไม่ได้พังธรรมดานะ มันพังความเป็นวัยเด็กเว้ย มึง กำลังไปสู่ วัยผู้ใหญ่เต็มตัว <laughs> มึงเข้าสู่ยุควัยผู้ใหญ่เลยอะ <laughs> โชคอ้าวโชคโชคอ้าว
งูข้ามทางเพิ่นว่าโอ้โชคโชคโชคพี่น้องมาเบิ่งโชคนำกันครับ
โอ้ยโชค อ๋องูอะ
โชคโชคมันหมานเด้อข้ามทางไปดีๆเด้อลูกโอ้ยระวังมอไซค์เหยียบระวังมอไซค์เหยียบ
งูเลื้อยอ๋อ มอไซค์มานะ
อย่าไปกัดเพิ่นเด้อลูกเด้อ
เอาเลื้อยหนีแล้ว
โชคโชคโชค
โชค โชคช่วย
อย่าไปกัดเพิ่นนะเอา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 
เฮ้ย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  โอ้หน่อแซ่บผัดเผ็ดใบยี่หร่าครัวคุณต่อยเควช อ๋อเตะบอลให้เข้าวงนี่ว้าเฮดช็อต ฮาร์ดเฮ้ย อะไรวะแล้วไก่ไปยืนบนหัวของนี่ไงวะฮะแกงไตปลาติดอันดับเมนูยอดแย่ของโลกคนใต้โอ้ยเย็ดแม่เบ้ยเอ้ยแกงส้มอะแซ่บผัดใบเหลียง พูดแล้วแม่งพรุ่งนี้สั่งกินดีกว่านะผัดใบเหลียงหยุดลวนลามผู้หญิงทางสายตาสายตาปกติสายตาคุกคาม โอ้โห คุณเอาอะไรมาวัดเอาปิ่นโตมาอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นสายตานนน้ำกุยกูชอบมองเมียกูแบบเนี้ย <laughs> กูว่าไม่น่าใช่สนใจ DM มาครับ DM คืออะไร Dying Message อยู่ดีก็เหมือนมีเรื่องว่าแม่แฟนบอกจะพาไปญี่ปุ่นอ๋อโอเคได้อยู่ภูเขาไฟฟูจิมันจะเป็นฟูจิเฉพาะกลางวันถ้าเป็นช่วงเที่ยงเนี่ยจะไม่มีนะเพราะว่ามันจะขาวหมดเลยมันอยู่บนแบบแดดมันจะตรงเลยทุยหลานมา เฮ้ยอันนี้ได้มึงไม่ต้องมาดูแลกูแล้วมึงพูดเองนะ จบเลยหลานมาอ้าวจบไหวดีวะ หลานนะโอ้คนที่สอนเราขึ้นครูครั้งแรกอาจจะกลายเป็นญาติที่เราไม่ได้พบกันมานานนะ หลานนะเลยว่ะ211มหาลัยเกเกษตรแลแหมมึงก็ไปถ่ายมานะ sorry
Man.
Man เนี่ยเนี่ยง่ายๆไหม
Sorry.
sorry
Women.
we man แต่ของกูอะกำลังลงได้ปะแล้วก็ มันไม่อยู่บ้านไม่เป็นไรแวบแรกอะเฮ้ย ไม่เดี๋ยว อันนี้นี่อันนี้คือน้องแม่งกลืนอยู่นะ โคตรเนียนเลยมองดีๆมันคืออะไรกันนะ อะไรวะอะไรอะมันเป็นรูปอะไรวะเนี่ยกูต้องมองไกลๆวะลองมองไกลๆเลย เฮ้ยมองไกลๆเป็นหน้าคนเว้ยเฮ้ยมองไกลๆเป็นหน้าคน จริงๆเฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องหลีตาเว้ยเฮ้ย จีสัตว์ใครไอ้เชี่ยอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้มีมีมนะปากเปิดแห้งมาแล้วตอนนี้ก็หนีไม่พ้นนะสำหรับครัวคุณต่อยเนี่ยน่าจะอยู่กับเราอีกสัก3 เดือนนะขั้นต่ำแต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปแยกแน่นอนนะในกลุ่มนั้นนะคือกูภาวนาอย่างเดียวให้แบบไม่มีแม่กูอยู่ในกลุ่มนั้นอีกแล้วอ่ะ <laughs> รู้ว่าสาธุโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ดูจนจบแล้วอย่าลืมยังไม่ได้กด sub นะกด subscribe กันหน่อยแล้วกันนะครับกดถูกใจกันเอาไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้มี bye bye เจอกันกำหมัดมาครับและต่อยไปที่จอพร้อมกัน สวัสดีครับ โอ้ ไอ้ยะครัวคุณต่อย